Hello ทุกคน วันนี้เราพบกับ afandee แล้วนะครับทุกคนวันนี้เราก็จะ ไปวันเด็กแต่ที่จริงไม่ใช่วันเด็กทีพรุ่งนี้วันเด็ก จริงๆเราจะไป นั่งที่โรงแรมก่อน แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะไป เล่นวันเด็ก แค่นั้นแหละเดี๋ยวไปเจอในรถก่อน ตอนนี้ เราก็อยู่ที่ตรงไหน
เปิดท้ายหาดใหญ่
เปิดท้ายหาดใหญ่ แล้วก็กำลังจะกิน ไข่เจียว ต้มยำอะไรไข่เจียวต้มยำต้มยำทะเล
นี่นะ
ไม่ลำโพงก็เพราะไม่ลำโพง
ไม่ได้ไกล
คอยถ่ายฮะ
ไปก็
ถ่ายซาเดียวถ่ายซาเดียวตามน้อง
ไปปฏิภาณอะไรตัวหมดแล้วนะ คนไม่ค่อยมี
อร่อย
นะ อืม
นี่ท่าไหน แม่นะ ตอนนี้ก่อนตอนกลางคืนนะครับไม่ใช่ตอนกลางวันแล้วก็ กำลังถ่ายรูปแบบนี้อยู่นะฮะ ทุกคนตอนนี้เราถึงแล้วโอ้ย เพิ่งจะถึง ปวดขาไปหมดเลย อ่ะ ไปเข้าโรงแรมกันโอ้โห สวยมากเดี๋ยวจะ เอาของทั้งหมดเนี่ย ไปตั้ง ไปทั้งหมดนู้น ไปตรงนู้นไปตรงนี้ไปเปิดท้ายไปตรงนู้นไปตรงนู้น ปวดขาไปหมดเลย แล้วก็นั้นก็อามีรถดีนี่ครับกำลังจะเข้าห้องนะครับ <laughs> เข้าห้อง เฮ้เดี๋ยวไปเจอกันบนห้องนะครับ
You kita gitu.
เดี๋ยวไปฮะ อุ้ย นี่ เอาขึ้นห้องก่อน สวยมากเลย นี่ แบบโคตรสวยเลย แบบโอ้ มือไปโดนกล้องนิดนึง มันจะไปอายะ
Nah, ya tu kok mi tu me tahu itu apa?
มาเนาะ เดี๋ยวเอาของครับ ไปเก็บนะ นี่ พอบันไดก็จะเป็นแนว เสาไฟก็สวย นะครับ ขึ้นบันไดเลยนะครับ ห้องนอน อุ้ย โอ้ ไปโดนอะไรแล้ว หนักมาก ขุดหนักหนัก มาแล้ว ชั้นสองครับโอ้ มันลงอ่ะ BC ฮะอยู่ตรงนั้น นี่ มันจะเอียงนิดนึงเพราะผมถือ กระเป๋า ไป นี่เข้าห้องจะมืดเลย เดี๋ยว ตั้งกระเป๋าก่อนนะครับน้อง
Tak masuk tak lihat.
นี่ ห้องสวยเลยนะครับ ปากกาเต็มเลยที่จะโรเกนะ มันจะเป็นห้องอย่างนี้
ต้องบริษัทนะ
ฮะ tak ini dah.
นี่
Tak apa, tak apa. นี่เตียงก็จะเป็นอย่างนี้
เพราะวันนี้ค่ะแบรนด์เซนต์มาตินของเรามาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ
แม่ว่า
นี่มันจะเป็นอย่างนี้
สามารถที่จะเอื้อมถึงได้ง่ายๆเพราะว่าวันนี้นะคะกับกางเกงชั้นในเซนต์มาตินเรา
มันจะเป็นห้องน้ำครับ
ยกเซ็ตให้เลยนะคะ15 ตัว
อันนี้ที่อาบน้ำไม่มีอ่างเลยเหรอ อันนี้ก็ ห้องน้ำชักโครก
บาทเท่านั้นเองค่ะ คุ้มสุดคุ้มเลย
นี่ที่
เพราะคุณจ่ายนะคะต่อหนึ่งตัวเนี่ย
ไฟ ห้องครัว
กับราคา
สวย
ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง
จะนั่งยังไงผมก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมก็ ขอไปแต่งตัวนิดนึงนะครับ นี่ตัวก็เป็นอย่างนี้นะ ตัวก็เป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยว ขอนั้นก่อนนะครับบ๊ายบายครับ ขอไปเคลียร์ตัวแล้วก็ จะมาอธิบายอีกครั้งนะครับบ๊ายบายครับนอนๆ ผมก็ลืมรีวิวสระว่ายน้ำ แบบสวยที่สุดเลย
หนูมาสระว่ายน้ำ
ตอนนี้มันปิดแล้ว อันนี้ที่สวยอันนี้ที่
สระว่ายน้ำ
มันมืดแล้วอ่ะ เดี๋ยวเช้านี้เราจะมาเล่นนะครับ เดี๋ยว ปิดทำไมอ่ะ สวัสดีครับทุกคนเช้าวันสดใส วันนี้โอ้ อามิตื่นแต่เช้าเลยจะไปเล่นสระว่ายน้ำกับพี่ เดี๋ยว ไป มันจะมืดนิดนึงนะ โอ้โห
ว้าว
นี่สระว่ายน้ำก็สวยเลย ดูสระว่ายน้ำก็สวยเลย คนกำลังทำความสะอาดอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราค่อยลง เดี๋ยวค่อยลงนะฮะ ทำความสะอาด เดี๋ยวขอรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนั้นนี่ อันนี้มันจะเป็นทีวีแล้วก็ นะครับอันนี้ก็จัดตู้เย็น ก็ห้องครัว ห้องน้ำน้ำแดงมากอยากดูไหม ดูไหม ดู แม่งสุดตรงนู้นอ่ะแม่งสุดตรงนู้นอ่ะ อันนี้ห้อง <laughs> ห้องน้ำ นะ อันนี้ที่ตั้งบาทแล้วก็ น้ำมันนี่เด้อ <coughs> อันนี้ประตูต้องสแกนบัตรแล้วก็มีที่ล็อกกี่อันวะ1 2 2 ไปมีเครื่องมือ ล้างมือตรงนี้ได้ ด้านบนที่ตั้งของใน มาเล่น น่าจะยัง โคส พระอาทิตย์ตกด้วยไม่ใช่พระอาทิตย์ตก ไม่ใช่พระอาทิตย์ตกนะครับนอน ฮ่าเนาะ มี่ <laughs> กินไม้สระว่ายน้ำไป
บนหัว
มากินไม้สระว่ายน้ำเหรอ
ไม่beli yang kau pernah makan yang tu.
ไอ้
เดี๋ยว เรา เดี๋ยวไปถ่ายที่เล่นสระว่ายน้ำนะครับนั้น
Nah.
นี่นะ
Kecek.
Mana gitu.
Kecek dulu.
Sakit. Ni tak beli kau ni pak. <laughs> Mereka tu dua di keluar. สวัสดีครับทุกคนล่าสุดตอนนี้เราออกจากโรงแรมไปเรียบร้อยแล้วก็เราก็จะเข้าในเซ็นทรัล รอ
ตอนนี้เราถึงในเซ็นทรัลแล้วครับน้อง
คนเข้าน้ำก่อน
เดี๋ยวเราไป ดูที่จอดกันเลยยาฮูบ๊ายบาย
ว่าจะซื้อ
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปเจอกันในเซ็นทรัลนะครับบ๊ายบายครับ ทางเข้า ใส่ตรงนี้แล้วก็ทางเข้าตรงนู้น เดี๋ยวไปเจอในเซ็นทรัลเลยนะครับน้องๆ สวัสดีครับทุกคนเราก็มาเจอ ในเซ็นทรัลอีกแล้ว ไปเดินเล่นกัน ไหน อยู่ตรงนู้น จะไปชั้นไหนก่อน ชั้นบน ยั่ว โทษดีเหรอ เดี๋ยวรอก่อน ไป
กรุณารักษาระยะห่างสองขั้นครับ
มัน
รู้สึกไปหาซุ้ม หาซุ้มอะไร อ๋อวันไหนอ่ะ มันก็ต้อง กำลังถ่ายอันนั้นอยู่ ถ่ายรูปอยู่ เดี๋ยวเราจะไปชั้นอะไรนะ ชั้นอะไรนะ ชั้นของเล่น เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวหาอันนั้นก่อน ได้ลูกโป่งมาแล้ว เดี๋ยวจะไปชั้นเล่นก่อน นู่นชั้นเล่นมาแล้วไปอ่ะ ไม่ใช่ชั้นเล่น ไม่ใช่ อันนี้ที่ใส่ของเล่น ดิ อยู่โซนของเล่นด้วยเนาะ ตอนนี้มีคนกำลังจะทำผมนะครับนั้น <laughs> นี่ได้ลูกโป่งมาหนึ่งอัน ตอนนี้ผมก็ถึงโซนอันนั้นแล้วโซนของเล่น ได้ของเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะหา ที่ยิงเลเซอร์ หาเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันในเกม
ล่าสุดลืมถ่ายที่ เซ็นทรัลด้านล่าง ไปกินของกินอะไรแล้วก็
เอานะครับตอนนี้เราก็จะลง
มากินชาบูอีกแล้ว
เล่น
เหนื่อยจังเลยเดี๋ยว
ผมว่าน่าจะไม่มี
จะไปเติมน้ำนิดนึง
เกม
ไปเติมน้ำเอ้าน้ำโค้กหมดแล้วหรอ
ไปเจอด้านล่าง
ไปเติมน้ำดีกว่า ไปใส่น้ำไปเร็วโชว์แล้วกัน ไปเร็วๆจะไปให้นั้นๆ ชู ตอนนี้เจ็บเท้ามากเลยนะครับ
ไป
เจ็บ
ยิบเล็กๆแก
เจ็บจริงๆ
ชิวๆแล้วครับนั้น โอ้โห ผมลืมถ่ายคลิป ที่ เซ็นทรัลที่ผมเล่นเครื่องเล่นอ่ะ น้อง เล่นเกมเล่นอะไร เพราะตอนนั้นวุ่นวายมาก เอาโทรศัพท์มานั้นไม่ได้ลำโพงก็ไม่มีอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปเจอกันนั่น เดี๋ยวก็ไปเจอกันครั้ง เดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็
อันนี้ก็อยู่ในห้องคอม กำลังตัดต่อคลิปอยู่เลยนะฮะ ที่ผมจะบอกก็คือ ผมไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะมากใช่ไหมครับเพราะผมลืมลำโพง ลืมโทรศัพท์ลืมตรงนู้นอันนี้อันนั้นอันนู้น แล้วก็ผมก็จะไปเล่นเครื่องเล่นอ่ะ ไม่มีเงิน ก็ไป เอาเงินแล้วก็เอาให้โทรศัพท์ไปก่อน ตอนนั้น ก็ไม่ได้ถ่ายเยอะอะไรเข้าในเซ็นทรัลไปซื้อนู่นไปซื้อนี้ก็ไม่ได้ถ่ายไปกินอะไรก็ไม่ได้ถ่าย ไปถ่ายที่ชาบู อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมาพบกันครั้งหน้าอีกแล้ว <laughs> บ๊ายบายครับ